ชีวิตสวัสดีครับกินอีกแล้วครับวันนี้ครับจาก เมื่อตอนเย็นเมื่อวานครับเงินเหลือ293บาทครับ ข้าวเช้าไม่เสียตังค์มากินที่โรงแรมถูกไหมครับและนี่ครับมื้อกลางวันแมว ข้าวมันไก่ เพ็ญศรีข้าวมันไก่อยู่ตรงข้ามกับมช.ครับแถวคณะเกษตรศาสตร์ตรงข้ามกับทางเข้าไปทางโครงการหลวงดอยคำเลี้ยวขวามาครับ คือร้านนี้อร่อยที่สุดในเส้นนี้นะครับเด็กมช.บอกมาเพราะเป็นร้านเดียวนะครับ ที่มีอยู่ในถนนเส้นนี้ โอเคนี่ข้าวมันไก่ครับมีน้ำซุปเขาก็มีกระดูกมีอะไรมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอชิมข้าวมันก่อนนะครับ ไก่ อืม อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย เท่ากับว่าอันเนี้ยจานละ35บาทนะครับเท่ากับว่าจะเหลือตังค์อยู่ที่293ลบ35ก็เหลือ257บาท หรือ58บาทประมาณนี้ครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะดูต่อว่า เงินมันจะหมดได้ใน500บาทจดยากอ่ะใช้ยังไม่หมดโอเคนะครับชีวิตสามฤดูครับ